มือขวาบายบาย มือซ้ายยกเช็ดน้ำตา มาส่งน้องสุนันทา จะเหินฟ้าอำลาป่าไพร ยอมปล่อยกานดา แม้นว่าจะรักแค่ไหน รู้ดีที่น้องจะไป สู่ชีวิตใหม่ สดใสสวยงาม เธอเหมือนแก้วตา รักมาไม่เคยแตะน้อง รักและเทิดทูนเนื้อทอง ไปเถิดน้องพี่ร้องก็ตาม ไปอยู่กับเขา น้องเจ้าได้เป็นมาดาม ไปดีเถิดนาคนงาม อย่าลืมส้มตำผักบุ้งริมคลอง ของฝากจากพี่ แม้มันเป็นของบ้านนอก คนอื่นอาจว่ากระจอก อยู่เมืองนอกมันแพงนะน้อง น้ำพริกแมงดา อีกอย่างคือปลาร้าบอง พี่ทำพิเศษเพื่อน้อง แจ่วบองของฝากจากใจ โชคดีเถิดนา น้องสุนันทาขวัญพี่ อย่าลืมอุดรธานี คั่วกุดจี่บ้านนาป่าไพร ถ้ามีเวลา กลับมาเยี่ยมบ้างขวัญใจ ไปอยู่แดนดินวิไล อย่าลืมเมืองไทยนะจ๊ะคนดี ของฝากจากพี่ แม้มันเป็นของบ้านนอก คนอื่นอาจว่ากระจอก อยู่เมืองนอกมันแพงนะน้อง น้ำพริกแมงดา อีกอย่างคือปลาร้าบอง พี่ทำพิเศษเพื่อน้อง แจ่วบองของฝากจากใจ โชคดีเถิดหนา น้องสุนันทาขวัญพี่ อย่าลืมอุดรธานี ขัวกุดจี่บ้านนาป่าไพร ถ้ามีเวลา กลับมาเยี่ยมบ้างขวัญใจ ไปอยู่ดินแดนวิไล อย่าลืมเมืองไทยนะจ๊ะคนดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็มาอยู่เถียงนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศร้อนพี่น้อง ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ ร้อนอ้าวนะครับ แดดบ่เปรี้ยงปานใดครับ แต่ว่าอากาศร้อนครับพี่น้อง ก็สิมีลมแหน่นะครับ ลมแหน่ เห็นฉากหลัง จักว่าอิหยังแหน่นะพี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่ได้ว่ากันนะครับ ขอโทษขออภัยครับ จักว่าเสื้อผ้า จักว่าผ้าขาวม้าครับ ตากไว้ เพราะว่าก็จั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ เถียงนามันก็คือสิบ่แปนดอก ก็เถียงกันอยู่ว่า เอ้า เถียงนาเฮาคือสิเป็นฮกๆ แท้ ว่าซั่นว่า เถียงนาเฮ็ดจั่งใดก็บ่แปนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เอานี่มาวาง เดี๋ยวก็เอานี่มาตั้งอยู่ เพราะว่านั้นนะครับพี่น้อง มันของหลายนะครับ จักว่าอิหยังแหน่ เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ ไปเฮ็ดลงขี้ตมนะครับ ไปลงน้ำ เปื้อนขี้ตมอิหยังมาแหน่ก็ซัก ก็มาห้อยมาตากไว้นะพี่น้อง ก็เลยสิทัศนียภาพก็อาจสิบ่ปานใดนะครับพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะ ครับ คือสิบ่เป็นหยัง จักมื้อหนึ่งพ่อใหญ่นุสิพาชมเถียงนาอยู่พี่น้อง ว่าเถียงนาพ่อใหญ่นุมันเป็นจั่งใดแหน่นะพี่น้องเนาะ พอปานเฮือนหลังหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เทิงๆ นะครับ เทิงๆ ด้านนี้ก็แม่นทางหลังพ่อใหญ่นุก็แม่นบ่อนขึ้นนะครับ บ่อนขึ้นเทิงไปเทิงเถียงนาพี่น้อง มีบันไดขึ้นเทิงเถียงนา มีนอกซานพร้อม เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมเถียงนาจักเทื่ออยู่เนาะพี่น้อง เถียงนานี่ภูมิใจหลายพี่น้อง ภูมิใจหลาย ก็บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้อง เป็นผู้ซอยเพิ่นนะครับ มีเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ ภูมิใจว่ามันงาม ใหญ่พี่น้อง เถียงนาใหญ่เติบพี่น้อง ส่ำเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ นี่คือเถียงนาของพ่อใหญ่นุ นาใกล้ห้วย พี่น้องว่าสวยเหมือนพ่อใหญ่นุบ้างไหมเล่านา ครับพี่น้อง บ่แม่นบ้านทรายทองดอกนะครับ บ่แม่นบ้านทรายทอง อันมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็ฝากเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงมาให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเนาะ เกี่ยวกับความรักพี่น้อง อันผู้สาวเพิ่น ผู้สาวชื่อสุนันทาพี่น้อง เพิ่นก็สิมีแฟนฝรั่งเนาะ เพิ่นก็สิบินไปหาผู้บ่าวฝรั่งอยู่เมืองนอกครับ ผู้บ่าวก็มาส่งครับ บ่าวไทยมาส่งครับ ฮักหลายครับพี่น้อง ฮักผู้สาวหลาย ฮักสุนันทาหลาย แต่ว่าชีวิตลาวไปทางหน้านี่คือสิดีกว่านะครับพี่น้อง ก็เลยยอมปล่อยเพิ่นไปนะครับ ถึงแม้ว่าสิฮักหลายปานใดนะครับ ก็ตามเนื้อเพลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาส่งผู้สาวขึ้นเครื่องบิน ก็มีแจ่วปลาแดกบองกับแจ่วแมงดาพี่น้อง เอามาฝากผู้สาวไปกินเมืองนอกเนาะ ครับ ก็เป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่นุนาไกลห้วยก็บ่ค่อยมีสาระเนื้อหาอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีจั่งซี้ละ ก็พาชมสวนแหน่นะครับ ฝากเสียงเพลงเสียงลำแหน่ ลางเทื่อก็อาจสิเทศน์แหล่นะครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้แหล่จักเทื่อพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้แหล่นะพี่น้องเนาะ ลำก็บ่ค่อยได้ลำปานใดครับ มีแต่เพลงแหน่นะครับ ต่อไปก็สิมีลำแหน่เพลงนำนะครับพี่น้อง ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ บ่ได้มาก็คิดฮอดพี่น้องเนาะ อันโดนๆแหน่จั่งมาก็คือจั่งใดอยู่นะครับพี่น้อง ลงดูก็ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องบ่ค่อยทันนะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อก็มีเวียกงานอย่างอื่นนะครับพี่น้อง งานยากธุระนั่นธุระนี่ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้ปะติดปะต่อปานใดนะครับพี่น้อง แต่ก็หวังว่าพี่น้องคือสิบ่ลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าสู่ลืมพ่อใหญ่นุนาไกลห้วยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากไว้จักคนแหน่นะครับพี่น้องเนาะ ไว้ถ้าเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องครับ เอาไว้ถ้าร้องเพลงร้องลำให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เนาะ อีหลีว่าสิมา ตามจริงแล้วว่าสิมาหลกหญ้าแหน่พี่น้อง มันก็บ่ายแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าย พ่อใหญ่นุมาสวยมื้อนี้เนาะ ก็เลยทั้งฮ้อนแหน่นะครับ ข้าวก็ไคแหน่ดอกพี่น้อง ข้าวหว่านได้ 2 อาทิตย์เนาะ 2 อาทิตย์อยู่หน้าเถียงนา บ่อนเลาะพ่อใหญ่นุอยู่นี่ เขียวงามอยู่พี่น้อง งามอยู่ คันมีน้ำนะครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็คือสิ โอ้ หญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้อง สะออนอยู่นะครับ เอาละครับพี่น้อง เว้าหลายยายห่างเกินไปแล้วนะพี่น้องเนาะ คลิปก็สิยาว พ่อใหญ่นุก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่นุนาไกลห้วยนะครับเนาะ ทั้งพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ พี่น้องเก่าพ่อใหญ่นุก็กลับไปเยี่ยมไปยามคือเก่าแหละพี่น้อง จั่งใดก็ต้องไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องใหม่เข้ามาแล้วก็พ่อใหญ่นุก็สิไปให้กำลังใจนะครับ คือกันนะครับพี่น้องเนาะ ก็อาจสิถ่าแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเนาะ ตามเวลาสมควรนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่นุนำนี่เด้อครับเด้อนะครับ จั่งใดก็ได้ เป็นพี่เป็นน้องกันไปโดนๆ นะครับพี่น้อง เอาละมื้อนี้เนาะ ขอให้ทุกคน พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ